Póntelo en la cara, guay.
เอาละครับผมก็ต้องยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ channel NULOHA ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาทำกิจกรรมนะครับผมเปิดหา เอ็ม โฟร์ Griffin นะครับผมเป็น skin เอ็ม โฟร์ Rare นะฮะแล้วก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเราไปดูกันเลยนะครับเราจะเปิด skin เอ็ม โฟร์ กันสักห้ากล่องนะฮะตอนนี้ก็ได้เข้ามาหน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมกิจกรรมก็มีดังนี้นะครับผมมีมณีแห่งโชคนะฮะซื้อในราคา ยี่สิบเก้า เพชรนะครับผมมีการเปิดแบบทั่วไปนะครับแล้วก็การเปิดแบบพิเศษนะฮะการเปิดแบบทั่วไปนี่ ห้าสิบเก้า เพชรนะฮะแล้วก็การเปิดแบบพิเศษนี่ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมแต่เราจะเปิดแบบพิเศษนะครับผมห้ากล่องก็เท่ากับประมาณสักห้าร้อยเพชรนะฮะตีไปแบบตัวเลขกลมๆเลยนะ
Nope.
อ่ะสำหรับกล่องแรกนะฮะจัดไปเลยครับผมปิดการแจ้งเตือนแล้วกดยืนยันฮะโอ้โหได้เป็นกล่อง เอ เค นะครับผม skill Hunter นะฮะ มา กล่องที่สองครับ จัดไปอือหือได้เป็น Red Griffin นะฮะผมสามวัน ผมอยากได้แบบอันที่ว่าอัตราการยิงอ่ะบวกสองอ่ะแล้วก็บวกระยะอ่ะอือจัดไปครับกล่องที่สามฮะอือหือได้เป็นสเปซครับผม
Oh no!
กล่องที่สี่ครับผมจัดไป โอ้โหได้เป็น Purple Griffin นะฮะเป็น เอ็ม โฟร์ สีม่วงนะฮะ กล่องสุดท้ายครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับกดไปเลยฮะ ได้เป็นอะไรเนี่ยกล่องอาวุธตรุษจีนนะครับผมเป็นสกาลายมังกรนะฮะ
Nope.
ก็ไม่ได้ถาวรนะครับผมสำหรับใครที่อยากลองเสี่ยงดวงนะครับก็ลองมาหมุนกันได้นะครับผมไม่เสียหายอะไรนะฮะแต่ก็จะเสียเพชรนะครับผมแล้วก็จะได้เกลือไปแทนนะไปแล้วเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะฮะ อ่าสำหรับกิจกรรมต่อมานะครับเป็นการ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะฮะก็จะได้ระเบิด ice wall ไปนะครับผมเป็น ice wall สีขาวแดงนะครับสวยมากเลยนะ ผมต้องจัดแล้วครับผมประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะฮะ สำหรับซีซั่นนี้นะฮะก็จะเริ่มวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ ice wall นะครับผมก็รีบๆหน่อยนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมใครช้าก็ต้องเสียใจนะครับ
สำหรับกิจกรรมของสายฟรีนะครับนั่นก็คือกิจกรรมห้าวันมันถึงศุกร์นะฮะก็เป็นกิจกรรมนะครับแจกกล่อง skin ปืนนะครับเล่นครบตามเวลาที่เขากำหนดให้นะฮะก็มีสามสิบนาทีหกสิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับก็จะได้กล่องสุ่ม skin ปืนนะฮะวันนี้ก็เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนโจ๊กเกอร์นะฮะ Sneaky Clown นะครับสำหรับใครยังไม่มีนะครับผมแนะนำเลยนะฮะให้รีบทำเลยนะครับผมเพราะว่า skin นี้นี่ดีมากๆนะฮะถ้าคุณพลาดแล้วคุณก็จะเสียใจนะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเราจะเอากิจกรรมใหม่ๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย